คุณผู้ชมครับมีความคืบหน้าจากทางการกรณีที่ทางโรลส์รอยซ์ให้ข้อมูลกับทางสำนักงานปราบปรามทุจริตของอังกฤษว่าเคยติดสินบนตัวแทนผู้แทนของประเทศไทยกับกลุ่มพนักงานของการบินไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด และเกี่ยวข้องกับเงินสินบนกว่า หกร้อย ล้านบาท เพื่อที่จะเอื้อประโยชน์ให้ช่วยกันซื้อ ของจากโรลส์รอยซ์ก็เป็นเครื่องยนต์ที่จัดซื้อด้วยการบินไทยนะครับ แล้วก็เป็นประเด็นที่เมื่อวานนี้ทางดีๆการบินไทยก็ประชุมกับทางผู้บริหารตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบเรื่องนี้ และบ่ายวันนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์เชิญคุณจรัมพรโชติกเสถียรกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ของการบินไทยมาชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องนี้ คุณจรัมพรก็ชี้แจงว่าการบินไทยตั้งคณะกรรมการในการสอบสวนแล้วและทางการบินไทยก็จะแจ้งให้ทราบว่าใครเป็นหัวหน้าคณะกรรมการและกรรมการที่จะสอบสวนมีใครอย่างไร คุณอาคมบอกว่าครั้งนี้ให้เวลาการบินไทยไปจัดการให้แล้วเสร็จใน สามสิบ วัน แนวทางในการสอบสวนแตกเป็น สาม หัวข้อ หนึ่ง ให้สอบสวนกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างในปัจจุบันว่าโปร่งใสแค่ไหน และต้องมีการปรับปรุงกฎกติกาส่วนไหนได้บ้างสอง หาข้อแตกต่างระหว่างกระบวนการจัดซื้อจัดจ้างในอดีตกับปัจจุบันแตกต่างกันอย่างไรเอามาเปรียบเทียบ สาม กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างในอดีตเป็นอย่างไร ใครเกี่ยวข้องใครอยู่ในกระบวนการกับโรลส์รอยซ์บ้างใครที่รับสินบนเพราะว่าเท่าที่ทราบมันจะมีประเด็นของ ข้าราชการบุคคลทางการเมืองมาเกี่ยวข้องด้วยแต่ก็ไม่สามารถชี้ชัดได้ชัดนะฮะว่าจะเป็นใครอย่างไรแต่ถ้าพบว่าใครทุจริตก็จะไม่มีข้อยกเว้นต้องดำเนินการถึงที่สุดครับ
ข้อมูลที่เปิดเผยออกมาในสาธารณะนั้นทาง การบินไทยหรือทางกระทรวงอันนี้ต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะขอตัวรายงานฉบับเต็มของเขาเนี่ยเข้ามา เพื่อประกอบการในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนั้นอย่างไรนะครับอันนี้ก็ ให้ทางการบินไทยนั้นรายงานผลการสอบสวนเบื้องเบื้องต้นเนี่ยนะครับ โดยเร็วที่สุดซึ่งก็ ภายในสามสิบวันนะครับ
กับคุณอาคมบอกว่าเดี๋ยวติดต่อไปที่ยังโรลส์รอยซ์อีกทีหนึ่งนะฮะเพื่อขอข้อมูลได้มีการตรวจสอบชัดเจนมากขึ้นขณะที่ดีๆของการบินไทยครับคุณจรัมพรโชติกเสถียรนะฮะก็บอกว่าในวันพรุ่งนี้ครับตัวแทนของโรลส์รอยซ์นะครับจะเข้ามาพบการบินไทยนำข้อมูลเรื่องของการจ่ายสินบนมาให้แล้วก็จะมีการตรวจสอบฮะในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะตั้งคณะกรรมการขอไปตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบแล้วก็จะดำเนินการนะครับตรวจสอบให้เสร็จใน สามสิบ วันครับ
เราได้ขอไปแล้วนะครับ ซึ่ง ในวันพรุ่งนี้โรลส์รอยซ์ก็จะมาหาเรานะครับ แล้วก็จะให้ข้อมูลที่ ที่เขาให้ได้ครับ คือคือถ้า มีเรื่องรั่วไหล มันมันมาจากสองเรื่องหนึ่งก็คือกระบวนการไม่รัดกุม กับอีกอันหนึ่งก็คือคนทำที่ ที่ หาวิธีอะไรก็แล้วแต่งั้นอย่างแรกก็ต้องดูกระบวนการก่อนว่ากระบวนการเราเนี่ยหลวมหรือไม่ ถ้ากระบวนการเรารัดกุมโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันก็น้อยลง
ครับคุณสุนทรพรบอกว่าเดี๋ยวต้องดูทั้งการจัดซื้อปัจจุบันกับอดีตด้วยฮะเทียบกันและปัจจุบันเนี่ยก็เดี๋ยวจะมีการดำเนินการนะทำสัญญา
ครับ
คุณธรรมกับเอกชนเพื่อเป็นการป้องกันการจ่ายสินบน
ครับ